สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวาน นักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกๆท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ยังคงอยู่กับบรรยากาศวันไหว้ครูของน้องลีโออธิปหลังจากที่น้องได้รำลึกถึงพระคุณของคุณครูพร้อมอวยพรครูไปเมื่อวานวานแล้วนะครับหลังจากนั้นไม่นานน้องก็ได้มีโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่าศิษย์เก่าสวสองไหว้ครูครับคำที่เขียนมันอาจจะสั้นแต่ความรู้สึกและการแสดงออกของน้องมันเกินคำบรรยายนี่แหละครับเด็กที่มีความกตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณต่อครูบาอาจารย์จะทำอะไรก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หลังจากน้องโพสต์ไปได้ไม่นาน เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆมาเม้นชื่นชมและอวยพรกันอย่างมากมายอาทิเช่นท่านนี้ปลื้มปริ่มอีกน้ำตาปริ่มสิคะคงความเป็นเด็กดีเด็กน่ารักแบบนี้ขอให้เจริญเจริญทุกคนเลยนะแฮชแท็กพอดีเป็นครูท่านนี้บอกว่าน่าชื่นใจจังค่ะที่เห็นเด็กรุ่นใหม่คิดดีทำดีน่ารักที่สุดและท่านนี้บอกว่าพระคุณที่สามรองจากพ่อแม่ก็คือครูผู้ให้วิชาความรู้เพราะครูดีลูกศิษย์จึงงดงามลีโอและเพื่อนๆถึงได้เป็นเด็กดีขอให้เจริญเจริญในทุกๆด้านอาชีพนะเด็กๆและนี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นนะครับยังมีคำชื่นชมน้องอีกมากมายท่านใดอยากเห็นคำชื่นชมนี้เข้าไปชมได้ที่น้องลีโอไมค์หมดหนี้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ